สวัสดีครับ อยู่กับคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเหมือนเดิมครับ วันนี้พามาดูหลังจากตัดใยเห็ดฟางได้ 3 วันนะครับ ก็จะ เริ่ม มีการทยอยติดเม็ดบ้างแล้วนะครับ ก็ สังเกตแบบไหนว่าเห็ดติดเม็ดนะ ก็ ดูตรงนี้นะครับ เป็นเม็ดขาวๆเห็นไหม ก็จะเป็นดอกเล็กๆมาก่อนนะครับ เริ่มมีดอกเล็กๆเนี่ยตรงนี้จะชัดเจนมากกว่า อันนี้คือลักษณะการที่เห็ดฟางจะเริ่มจะติดเม็ดครับ จะมีลายดอกเล็กๆขึ้นแซมกับ เส้นใยเห็ดฟางเนี่ย ส่วนมากก็จะชอบจับด้านข้างก่อน แต่ถ้าสภาพอากาศดีเนี่ย ในโซนบริเวณตรงกลางหรือทั่วชั้นเพาะเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาพร้อมกัน ถ้าเป็นฤดูกาลนี้ก็จะ <coughs> ค่อนข้างมาพร้อมกันนะครับ เป็นลายดอกเห็ดทั้งหมดเลย พรุ่งนี้ก็จะ ชัดเจนมากกว่านี้ แล้วก็ ดูลักษณะนะครับ เวลาหลังตัดใยไป ชั้นเพาะจะ พยายามไม่ให้มีเส้นใยเดินฟูขึ้นมา มาดูชั้นบน เนี่ยชั้นบนก็จะติดเม็ดมานะครับ ก็อาจจะมี เส้นใยเดินมาบ้างแบบนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหา อันนี้คือเดินถือว่าเส้นใยเดินปกติครับ ถ้าเดินขึ้นมาลักษณะประมาณนี้ลายๆประมาณนี้เขาจะเดินจับเม็ดนะครับ ถ้าเป็นลายๆขึ้นมาแบบนี้เขาจะจับเม็ด แต่ถ้าเป็นใยฟูแล้วหนาเลยนะแสดงว่า ความร้อนสูงนะครับ หรือ ต้องตัดใยใหม่ แบบนี้ก็ใช้ได้ เส้นใยบางๆ ไม่มีความหนาแน่นมาก เส้นใยเป็น ฝอยๆแบบเนี้ยได้นะครับ ในโซนที่เขาจับเม็ด ก็จะ ติดมาประมาณนี้ มาดูชั้นล่างก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหน ชั้นล่างน่าจะติดเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ผมใช้เชื้ออยู่ที่โรงเรือนละ30ก้อนนะครับ ที่เป็นขาวๆนี่คือ ดอกเห็ดฟางทั้งหมด เนี่ย คือลักษณะของดอกเห็ดฟางที่เขาจะเกิดทั้งหมด ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาคือ มีความหนาแน่นแน่นอน นะ เดี๋ยวเราก็จะมา บริหารจัดการกันอีกรอบหนึ่งถ้าเห็ด ออกเยอะเกินไปนะครับ นะครับผมถึงบอกว่า ถ้าหน้าฝนหรือหน้าเห็ดออกเนี่ยทำไมถึง แนะนำให้ลดปริมาณเชื้อลง สักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าการเกิดดอกการติดเม็ดเนี่ยเขาทำได้ดี เพราะว่ามันเป็นฤดูของเห็ดเนี่ยนะครับ เนี่ย ใช่ทั้งหมดเลย นะ ตรงกลางตรงอะไรก็ออกนะก็ ถือว่าออกดี ถือว่าออกดีเหมือนกัน ด้านล่างก็ออกครับ นี่ถ้าเราทำความสะอาดโรงเรือนไม่ดีมันจะมี ราขาวโผล่แบบนี้ครับ ตามพื้นตามอะไร ถ้าเศษมันเก่าเราออกไม่หมดนะครับ อันนี้เราก็ต้องตักไปทิ้งนะครับ เวลาทำความสะอาดโรงเรือนเราก็ต้องละเอียดนิดหน่อย เวลาเราปีนขึ้นไปบนชั้นเนี่ย มันอาจจะเหยียบราขาวขึ้นไปบนชั้นได้ เราก็ต้องระวังนะ เนี่ยนะ ทุกชั้นนะครับ มีความสม่ำเสมอดีนะครับสำหรับโรงนี้ อุณหภูมิใน โรงเรือนตอนนี้อยู่ประมาณ 33-34 นะครับ 33-34 องศา เนี่ย ดูผิวนะครับ ก็จะมี ไอ้น้ำจับ เนี่ย ไอ้น้ำจับนี่คือความชื้นที่เหมาะสมแล้วครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 3 วันก็คงจะชัดเจนกว่านี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูแลแล้วกัน จัดการในขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้ก็เปิดเข้ามาดูในเวลานี้ก็ประมาณ 16 นาฬิกาครับ 16 นาฬิกา ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ สำหรับโรงนี้นะ ก็อีกโรงหนึ่งก็เดี๋ยวน่าจะทยอยมานะครับ เดี๋ยว พามาชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ นี่ก็ให้อากาศครับ ทีนี้นะครับ การดูแลก็คือ เปิดให้อากาศ เช้าเย็นนะครับ หรือ ในช่วงเวลาที่อากาศกลางวันถ้ามันมีอากาศที่ร้อนจัด เราก็ต้องเปิดนะครับ เปิดประตูหน้าหลัง หรือเปิดในฝั่งที่ลมไม่กระทุ้งโรงเรือนนะครับ เพื่อ ทำการให้อากาศและเติมอากาศดีเพื่อคลายความร้อนในโรงเรือนให้มันน้อยลง ก็ เป็นสิ่งที่จะช่วยเรื่องความร้อนเกิดในโรงเรือน นะ แต่ส่วนมากผมจะเปิดโรงเรือนในช่วงเช้าตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเช้าที่ลมสงัดนะครับ แล้วก็โรงเรือนในช่วงค่ำช่วงเย็นเนี่ยก็จะเปิด อยู่ที่ ช่วงประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ ก็จะเปิดยาวทีนึงชั่วโมงนึง 2 ชั่วโมงก็ว่ากันไป ถ้าลมสงัดก็เปิดนานหน่อยนะครับ เพื่อเติมอากาศดีในโรงเรือน อันนี้ก็เข้ามาถ่ายให้ชมนะครับ เนี่ยความชื้นบนชั้นเพาะเขาจะได้ เขาจะพอเหมาะพอดี แล้วเห็ดเขาก็จะเกิดดีนะ เห็ดเขาก็จะเกิดมาดี เพราะว่าสภาพแวดล้อมเขาได้นะครับ อุณหภูมิทุกอย่างเขา คงที่นะ เหมาะที่เห็ดมันจะเกิด เขาก็จะเกิดมานะ ถ้าหน้านี้ก็จะทำง่ายหน่อย เพราะว่ามันเป็นฤดูของเห็ดออกนะครับ เราก็จะเปิดประตูหน้าหลังแบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกวัน เช้าเย็นเช้าเย็น แล้วเราเข้ามาแล้วเราก็ต้องมาเช็คด้วยนะว่า บนชั้นเพาะมีปัญหาเรื่องราเขียวราขาวมาหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเปิดเฉพาะอากาศแล้วจบไม่ใช่นะ พอเปิดอากาศปุ๊บเราต้องเดินสำรวจนะครับ เดินไปให้ทั่ว ดูไปให้ทั่วเกี่ยวกับ มีปัญหาอะไรบนชั้นเพาะหรือเปล่า เอามือจับดูว่าโซนไหนเนี่ยชั้นเพาะแห้งเกินหรือเปล่า ตรงไหนแฉะเกินมีกลิ่นผิดแปลกหรือ ผิดลักษณะ ของเส้นใยเห็ดไหม มีกลิ่นของราขาวหรือกลิ่นแก๊สของกากมันเยอะหรือเปล่า ต้องสังเกตนะครับ ถ้ามันได้กลิ่นผิดปกติเราก็ต้องเลี่ยงตามหาสาเหตุหรือแหล่งที่มาของมันเพื่อแก้ไขปัญหาให้ได้เร็วที่สุด นะนี่ก็เป็นใต้ชั้นนะครับ ก็มาเหมือนกัน โรงนี้ก็เป็นเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลของเราเหมือนเดิม รอบนี้เราใช้เชื้อของเราทั้งหมดเลย ทั้ง4โรงเรือนนะครับ รอบนี้ก็เพาะไปก่อน2โรงเรือน ทีนี้นะครับ พออากาศข้างในมันดีแล้ว เราก็จะทำการปิดประตูแบบนี้นะครับ แต่หน้าจั่วเราเปิดไว้ปกติ ถ้าเห็ดออกมาเยอะนะครับ รูข้างนะ เราก็ต้องเปิด ถ้าอากาศร้อนมากเกินไป เราก็ต้องให้อากาศด้านข้างเพิ่มด้วย เป็นการเติมอากาศดีนะครับ เป็นการเติมอากาศดีให้กับโรงเรือนเรา เพราะว่าเห็ดต้องการอากาศดีในการติดดอก แล้วก็เจริญเติบโต ถ้าเราไปปิดอากาศ อับอากาศหมด เดี๋ยวมันก็จะเกิดปัญหา นะครับ เรื่องอากาศเสียในโรงเรือน มีปัญหาเกี่ยวกับ ดอกเห็ด ไม่โต ดอกเห็ดเบา ดอกเห็ดดอกใหญ่แต่ดอกเบา นะครับ มันก็หลายๆปัญหาปัจจัยตามมาเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นนะครับ แสงอุณหภูมิความชื้นและอากาศต้องให้เหมาะสม ลักษณะการหายใจนะครับ ต้องสามารถเข้ามาแล้วหายใจได้ค่อนข้างสะดวก ค่อนข้างสะดวก เห็ดเขาจะชอบสภาพแบบนี้ ลักษณะแสงนะครับ พออ่านหนังสือออกนะครับ พออ่านหนังสือออก มีความมืดสลัวสลัวนะ มีความมืดสลัวสลัวถึงไม่กับ มืดมากนะครับ เพราะเห็ดก็ต้องการแสงในการเจริญเติบโตเช่นกัน แต่ช่วงนี้เราก็จะพรางให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อให้เห็ดค่อยๆสะสมอาหารและเจริญเติบโต หลังจากที่ติดเม็ดแล้วแบบนี้นะครับ ชั้นเพาะของผมก็ไม่แห้ง นะ ไม่ได้แห้งมาก เพราะฉะนั้นอีกประมาณ 2-3 วันเห็ดจะ 2 วันเนี่ยเห็ดจะเท่าไม้ขีด หัวไม้ขีดแล้วนะครับ 3 วันก็จะ เริ่ม ได้เก็บบ้างนะครับได้เก็บบ้างได้เล็มบ้างนะครับ อันนี้ก็หลังจากตัดใยประมาณ3คืน3วันนะครับก็เริ่มติดเม็ดมานะ เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือใยเห็ดฟางของเรานะ ส่วนที่เขาติดดอกก็ติดมานะครับ แบบนี้ก็ถือว่า ไวดีนะครับไวดี มีสาระดีๆอะไรก็จะมาแชร์ให้ฟังนะครับแชร์ให้ฟังเกี่ยวกับการเพาะเห็ดของเรา นะครับ คอยดูนะครับว่าดอกตอนโตเนี่ยกับกากวัสดุเพาะที่เป็นกากสดบวก กากดินของเราจะออกมาแบบไหนนะครับใน2โรงเรือนนี้นะ โรงขนาด 5x8 นะครับชั้นเพาะอยู่ประมาณเมตรนึงนี่แหละผมลองวัดแล้ว ประมาณเมตร10เมตร20เองนะครับ นะโรงเนี้ยนะครับ ก็โรงเล็กๆของเราดูแลง่ายครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามใน EP ต่อไปนะครับว่าผลผลิตนะครับความเจริญเติบโตดอกจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะ ในการใช้เชื้อเพชรพญาแลของเราแล้วก็สูตรของทางฟาร์มของเราซึ่งไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนนะครับไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้แต่กากมันเป็นหลัก EM กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ปูนขาวแล้วก็มูลสัตว์แต่งหน้าแค่นั้นไม่ได้ใช้ในส่วนผสมของการหมักวัสดุเพาะเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าผลผลิตที่ออกมา มันจะเป็น ลักษณะไหนนะครับมันจะออกมาดีขนาดไหน นะ ในสิ่งที่ผมทำลงไปนะครับเพราะว่า ต้องการลดต้นทุนให้ได้เยอะที่สุดนะครับทั้งปุ๋ยเคมีทั้งอะไรที่ไม่จำเป็นผมอยากให้ตัดออก เลยทำให้ดูกันชัดๆไปเลยว่าใส่หรือไม่ใส่มันจะแตกต่างกันเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่มันได้เนี่ยหรือมันไม่ได้เห็ดเนี่ยมันเกิดจาก ไม่ใส่ยูเรียไม่ใส่อาหารเสริมหรือเปล่าหรือเป็นเพราะเรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ ปัจจัยในการเกิดดอกเห็ดฟางหรือสิ่งที่เห็ดฟางต้องการแบบจริงจังมากกว่ากันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ผมทำให้ดูเลยนะครับถ้าพูดเฉยๆเดี๋ยวจะไม่เชื่อกันนะ มันเหมือนหลอกกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ดูเลยว่า ตั้งแต่ EP แรกมานะครับการหมัก ใส่ EM กากน้ำตาลปูนขาวแค่นั้นนะครับแล้วก็มาแต่งชั้นเพาะแค่ ขี้วัวโรงเรือนละ1ถุงอาหารไก่แค่นั้นนะครับแล้วก็นึ่งอบเลยแล้วก็หว่านเชื้อเลยนะครับแล้วก็เนี่ยมาจนถึงตัดใยหลังจากตัดใย3วันเห็ดก็เริ่มติดเม็ดเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าเห็ดโรง 5x8 เนี่ยกับชั้นเพาะ 1.2 เนี่ยประมาณนะครับ ก็จะทำผลงานให้เราได้กี่กิโลเป็นเห็ดตูมเท่าไหร่เป็นเห็ดแย้มหัวสูงเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาคำนวณหักต้นทุนกันว่าจะเหลือเท่าไหร่1โรงเรือนนะครับผมตีเลยต้นทุนผมใช้อยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ 2,700 บาทถ้วนต่อโรงเรือนในการเพาะครั้งนี้ ของผมมีทั้งหมด 4 โรงเรือนนะครับ 4 โรงเรือนตีไปเลยว่าทั้งโรงใหญ่ด้วยนะ5คูณ9 2หลังผมตีไปให้ตัวเลขกลมๆเลย ตกโรงเรือนละ 3,000 บาทแล้วกันนะครับ ทั้งค่าแรงค่าอะไรด้วยเนาะก็คิดไปเลยว่าตกโรงเรือนละ 3,000 บาท 4 โรงเรือนก็เป็นต้นทุนในการเพาะเห็ด 4 โรงเรือนผมจะอยู่ที่ 12,000 บาท มีโรง5คูณ8อยู่ 2 โรงเรือนโรง5คูณ9อยู่ 2 โรงเรือน แล้วมาดูว่าเห็ด 4 โรงเรือนเนี่ยจะทำผลงานและให้ผลตอบแทนผมได้เท่าไหร่กันนะครับ กับเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลของคนชัยภูมินะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวติดตามใน EP หน้าตอนเห็ด เจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปให้ชมเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ